บรรยากาศเช้าๆที่ ไร่ดินชุ่มฟ้า กับโซนไม้ป่าหันษา นะครับ เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับของไร่ดินชุ่มฟ้าที่เราตั้งใจ นะครับที่จะปลูกป่าเป็นไม้ฟอกอากาศช่วยโลก นะครับแล้วก็ปลูกป่าให้แผ่นดิน นะครับจากพื้นแผ่นดินนะครับที่แห้งแล้งแล้วก็เสื่อมโทรมมากนะครับตรงนี้ พอเราปลูกป่าแล้วมีความอุดมสมบูรณ์ขึ้นมา แล้วก็มีสิ่งนี้ <laughs> นะครับก็จะเป็นเห็ดอ่านะครับเห็ดปวกนะครับแล้วก็อีกหลายๆเห็ดด้วยกันนะครับตรงนี้ที่ทยอยเกิดขึ้นมานะครับป่าถือว่าเป็นความอุดมสมบูรณ์นะครับที่จะต้องอยู่คู่พื้นแผ่นดิน และเป็น พลังงานนะครับเป็นพลังงานที่จะฟอกอากาศ นะครับช่วยโลกนะครับให้อากาศนั้น สะอาดและก็บริสุทธิ์ นะครับแล้วก็จะส่งผลต่อ พวกเราทุกคนนะครับก็คือต่อสุขภาพของพวกเราหายใจเอาอากาศที่ดีๆ นะครับหายใจเอาอากาศที่ดีๆ นะครับเข้าสู่ร่างกายของเราสุขภาพของเราก็จะดี นะครับไร่ดินชุ่มฟ้านะครับเป็นเกษตรผสมผสานนะครับเป็นเกษตรผสมผสานมีพืชที่หลากหลาย เราก็มีการปลูกไม้ป่าเพิ่มนะครับที่ทุกท่านเห็นตรงนี้ก็เพิ่งปลูกได้ไม่กี่เดือน แล้วก็อันนี้ก็ยังไม่ถึงปี นะครับซึ่งเราลงเชื้อเห็ดนะครับเราลงเชื้อเห็ดละโงกแล้วนะครับลงตั้งแต่ในถุง นะครับที่เราลงแล้วอันนี้นะครับ ก็ค่อยๆปรับนะครับค่อยๆปรับค่อยๆเรียนรู้ นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับผ่านการปลูกพืชในหลายๆพืชด้วยกันไม่ว่าจะเป็นมะละกอฮอลแลนด์นะครับแล้วก็มาเป็นมัลเบอรี่แล้วก็มาปรับเป็นไม้ป่า นะครับแล้วก็จะมีทิวทัศน์อ่านะครับเป็นไผ่สร้างหม่อนล้อมรอบ นะครับเดี๋ยวเรามาดู ป่าตรง จุดแรกของไร่นะครับ ด้านหน้านี้นะครับจะเป็นป่าจุดแรกของไร่ ตรงนี้ป่าตรงนี้ประมาณ เข้าปีที่เก้าแล้วครับ นะครับเข้าปีที่เก้าแล้วนะครับ ซึ่งมีต้นไม้เก่าแก่ อายุเกือบร้อยปี นะครับที่เป็นไม้เก่าแก่ต้นนี้นะครับที่อยู่ตรงกลาง นะครับเราอยากอนุรักษ์ ไว้ให้ลูกหลาน นะครับอยากอนุรักษ์ไว้ให้ลูกหลานเราก็เลยรักษาเอาไว้นะครับต้นไม้เก่าแก่ต้น ต้นนี้นะครับเรียกว่าต้นลัง นะครับเรียกว่าต้นลัง นี่นะครับ เขาจะสูงใหญ่เป็นตะหง่าเลยนะครับ นับวันยิ่งหายากครับนะครับ นับวันยิ่งหายากต้นไม้เก่าแก่ลักษณะอย่างนี้ นะครับเราอยากอนุรักษ์ไว้ให้ลูกหลานนะครับ เราก็เลย กันพื้นที่ตรงนี้นะครับที่ทุกท่านเห็นนะครับในโซนด้านนี้ประมาณสองงาน ประมาณสองงานกันเอาไว้นะครับ เพื่อให้เป็นพื้นที่ของต้นไม้เก่าแก่ต้นนี้นะครับ แล้วก็นำไม้สักไม้ตะเคียนไม้ยางนาไม้พยุงมาปลูก นะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อให้ป่าตรงนี้มีความอุดมสมบูรณ์ และก็ ต้นไม้ใหญ่ต้นนี้ที่เปรียบเสมือนเป็นพญาต้นไม้ของไร่ดินชุ่มฟ้าจะได้ไม่เดียวดาย สิ่งหนึ่งที่นอกจาก ที่เราอยากรักษาต้นไม้ใหญ่ไว้ให้ลูกหลาน แล้วก็ไว้อยู่คู่แผ่นดินก็คือเขามีเชื้อเห็ดตะไคร้ครับ นะครับต้นรังต้นนี้มีเชื้อเห็ดตะไคร้อยู่ในระบบราก นะครับ เราก็อนุรักษ์ไว้ด้วยนะครับ เราก็จะได้เห็นในทุกๆปี นะครับเอาละครับเช้าวันนี้นะครับไร่ดินชุ่มฟ้าก็เดินมาที่โซนไม้ป่านะครับ ก็เลยอยาก เก็บภาพบรรยากาศนะครับมาฝาก ทุกๆท่านนะครับที่ติดตามนะครับช่องของไร่ดินชุ่มฟ้า ขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมสวัสดีทุกท่านครับ